Just Up จอยเร็วมาก
มันสามารถ crop ลง
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเข้าซีนนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่กองสตาร์ทอัพนะครับผมเราอาจจะเสียงดังได้ไม่มาก เพราะว่าเสียงอาจจะ กระทบขึ้นไป สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ จะชวนไปซื้อ photobook กัน เพราะว่าเรามี photobook ติดตัวเรามาขายที่กองครับ <laughs> นี่ เอ้ยภูวินว่ะ มีภูวินด้วย สวัสดีนะครับ มี photobook มาขายนะครับ สามารถไปซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major นะครับเพื่อนเป็น2ด้าน
มันเป็น pre-order
ใช่ ตอนนี้เป็น pre-order อยู่นะครับผม
ส่งทีตอนช่วง
ส่งช่วง
กุมภา ปีหน้า
กุมภาต้องการช่วงเวลาในการผลิตเล็กน้อยนะฮะ นี่นะครับ ราคา 1,090 บาทครับผม 1,090 บาทเท่านั้นนะครับ เข้าไปซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major นะครับ และใน photobook เนี่ยก็จะมี photocard กี่บาท
4 จาก 8
4จาก 8 4จาก 8 แล้วก็มี
โปสเตอร์สอง
โปสเตอร์
หนึ่งในสองแบบ
1 ใน 2 แบบนะฮะ
เห็นยังเห็นข้างในยัง
นี่ไงนี่ไง มันเป็นซองมันเป็นซองอย่างนี้
เออ อุ๊ย
เอ้ยดูซิอันนี้ได้โปสเตอร์อะไร
ไม่อันนี้ไม่สูงอันนี้ข้างบน
อ๋ออันนี้ไม่สูง อย่างนี้เป็นอย่างนี้ฮะ เปิดได้จากสองฝั่งคิดมาแล้วเปิดได้จากสองฝั่ง ครับ แต่เราจะไม่เปิดให้ดูเพราะว่าให้ไปรอดูกันเองข้างใน
อืม
มีอีกยังมีอีกนะครับ
มีอะไรมีอะไร
เฮ้ยถูกขัดแล้วอ่ะ ยังมีอีก เรายังมี เสื้ออภินิหารนะครับผมซึ่งเสื้ออภินิหารเนี่ย มี
สี่ละ มีสองลาย
สองลาย
สองสี
แต่ละลายมีสีขาวและสีดำนะครับผม CF กิฟติดผมอันนี้ต้องไปขอพี่ ช่างหน้าช่างผมข้างบนนะครับเพราะ ขโมยเข้ามาอีกทีนะฮะ มี สีดำกับสีขาวนี่สีดำนี่ลายแรก
เอามาทุกสีทุกลาย
อันนี้ลายแรกสีขาว เป็น oversize เล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้คืออีกลายหนึ่งนะครับผม นี่ เสื้อราคาเพียง590 บาทเท่านั้นนะครับผม คือ
แต่ยังกดไม่ได้นะ
ยังกดไม่ได้เพราะว่าจะเริ่มขายวันที่ 7 ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับเช่นกันครับผม นอกจากนั้นยังมีของน่ารักกรุบกริบมานำเสนอ อยู่ไหนอะ
ปฏิทิน
นั่นไง
หาไม่เจอ
เดี๋ยวขึ้นไม่ให้
หาไม่เจอ มีสติกเกอร์ด้วย
ไม่ได้ขาย
สติ๊กเกอร์ไม่
ไม่ได้ขายแล้วมีสติกเกอร์ด้วย Exclusive ที่หน้างานเท่านั้น
exclusive ที่หน้างาน
ได้พามาแล้วนะฮะ Okay, you guys don't forget to go and enjoy the photo books. It's already available for pre-order in Thai Ticket Major website.
มีคนบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปหา
ใส่ไปหาเลยเหรอ
ชื่ออะไร
อ๋อ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีอีเวนต์ไง
มีงาน
จิวเวลรี่
นี่มาแล้ว
ทำงานทุกวัน
โอ้
อันนี้เป็น ปฏิทิน Just Up นะครับ คือไม่ได้มีแค่ผม แต่ว่ามีน้องเบนด้วย แล้วมีพี่บูสด้วยนะครับ ในปฏิทินเล่มนี้
อ่ะช่วยถือให้ดู
เราจะเปิดดูเหรอ
มีคนแต่ นี่ไงก็ให้เปิดดูแค่บางหน้า นี่อยู่ดูดิ ดูแค่หน้าแรก
ก็ครบทุกหน้าแล้วนะ ทุกเดือนแล้วนะ อันนี้ เฮ้ย ใครอ่ะ
มาคือเอามา วันนี้เอามา อะไรแล้ว
เอามาเนี่ยเอามาแจกพี่ๆ
วันนี้เอามา ให้
ให้เบลให้อะไร
กับ ทางให้เบล ให้ทะเลให้มานะฮะ
ให้พี่อิด
ให้พี่อิดด้วย ให้พี่ๆทางทรูด้วย คือ มีคนบอกว่าปฏิทินเดือน 7น่ารักมาก
รู้สึก
ใช่ฝั่งหนึ่ง ครับ
ราคาเท่าไหร่
ปฏิทินราคา690 บาทเท่านั้นครับ
สั่งได้วันที่
สั่งในวันที่7ครับผม
สติกเกอร์ไม่ได้มีขายแล้วเพราะว่าขาย
สติกเกอร์ไม่มีขายแล้วเพราะว่ามี Exclusive หน้างานเท่านั้น นะฮะ นี่ครับคือที่มันสุกไม่ใช่อะไรนะครับมันร้อน ร้อนมาก นะ ก็ฝากด้วยนะครับมี photobook นะครับ photobook 1,090 บาทนะครับสามารถ pre-order ได้แล้วที่ Thai Ticket Major นะครับมีเสื้อนะครับตัวละ590 บาท2ลายลายละ2สีครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในวันที่7ทาง Thai Ticket Major เช่นกันนะครับแล้วก็มีปฏิทินซึ่งก็จะเปิดขายในวันที่7ทาง Thai Ticket Major เช่นกันนะครับผม You guys, the photo book is available for pre-order in Thai Ticket Major website and will be distributed around February next year. Hope you guys will enjoy it. And there are also oversized t-shirt from UPPINIHAAN, which is my fan meet, which was recently held, 590 baht for one t-shirt. And there will also be a calendar for next year, which is the whole Just Up team. There will also be Ben and Bruce here. It is 690 baht, which it will be available in Thai Ticket Major website on 7th December. อ๋อใช่วันที่7ป๊าป๊ามือใหม่ออนด้วยนะครับก็ฝากด้วย ก็ฝากด้วยฝาก หนังจากทาง True ID ด้วยนะครับผมกับ Alone in Outing เล่นกับน้องเลิฟนะครับสนุกมากวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ รอดูนำโดซาโอ้ได้ครับเต็มที่เต็มที่แน่นอน สุดๆไปเลยนะครับ เสื้อฮูด UWC รอสักครู่นะครับ
ชื่อไทยชื่ออะไรนะ
สตาร์ทอัพ
ไม่แบบชื่อ character ในไทย
ชื่อกรครับชื่อกร
พรุ่งนี้ไปหาได้ไหม
มีต้องรอดูเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปรอบงานได้เนี่ยไปบริเวณรอบๆงานได้
ไปรอบงานได้ ครับผม วันนี้สอบสัมภาษณ์ขอให้สู้ๆนะครับผม I bought this. It's from the hairdresser upstairs.
จริงๆตั้งแต่ตอนวันแฟนมีตของอัพเนี่ย มีเสื้อลายหนึ่งที่เราไม่ได้ใส่ก็คือเสื้อที่เป็นโลโก้อยู่ตรงมุมซ้าย
โลโก้ตรงอก
ใช่ เราใส่แต่ลายนี้
เราใส่ลายนี้เราใส่ลายนี้แต่ว่า
เราใส่แต่ลายนี้ นี่ มันจะมีอีกลายหนึ่ง
ไม่ได้ใส่ลายนี้มันมีลายนี้ด้วยนะฮะ ที่เป็นโลโก้อยู่บน
โทษโทษโทษ
ตรงอกมุมซ้ายนะฮะ
นี่ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน มีสองสี
ใส่ง่ายครับ
วันที่ 7วันที่ 7
วันที่ 7นะฮะทาง Thai Ticket Major นะครับ
ไวท์อัพก็มีขายอยู่นะ
ไวอัพมีขายอยู่เสมอครับ
นี่ไง ไวท์อัพก็ยังมีขายอยู่
เสื้อน่ารักแบบตะโกน
นี่การ์ด นี่คือการ์ดทั้ง8แบบ
อันนี้ฮะเรามีการ์ดด้วยนะครับผม ข้างหลังก็เป็นแต่ละสีแตกต่างกันไป
ให้
เอาจริงๆเหมือนการ์ดเกมเหมือนกันนะ
ดูทีละอันนี่ อันนี้เป็นสไตล์อะไรเป็นสไตล์อะไร นี่ โอ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้เป็นแบบไหนโอ้โหเท่ๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้อันนี้เป็นไงครับ นี่
แบบนะฮะก็จะ random สุ่มกันไปนะครับ
สุ่มกันได้เท่าไหร่
4 ใบ จาก 8 แบบ ได้4 ใบจาก 8 แบบ
ตอนนี้ pre-order ได้แล้วเนาะ
ตอนนี้ pre-order ได้แล้วครับ Thai Ticket Major ครับ
อยู่ในที่
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมสามารถเข้าไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ pre-order ตอนนี้เป็น pre-order
ต่างชาติก็เช็คค่าส่งได้ในนั้นเลยนะครับ
ครับผม But you guys, for international shipping, there will be all the rates in Thai Ticket Major website, so you guys can go check in there. อยากเห็นจากต้นคริสต์มาส ได้เดี๋ยวเห็นแน่
ที่ออฟฟิศเหรอ
ที่โต๊ะทำงานอันเล็กๆ นะฮะก็ขอฝาก ทุกๆอันไว้ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น photobook นะฮะเป็นเสื้อยืด oversize นะครับเป็นปฏิทินนะครับรวมไปถึงอันอื่นๆนะครับแบบ wipe up นะฮะ
พี่เฟิร์สตะกี้ไปแจกพี่ๆแล้วเป็นไง ตะกี้น้องอัพไปแจกพี่ๆแล้วพี่ๆเขา ชุด
ไม่เห็นอะไปเข้าทางดู
เขาบอกเขาชมเลยบอกน่ารักดีชอบมากให้ไปตั้งที่โต๊ะ
จริงเหรอ
เนี่ย ใครยังไม่มีนะครับ
ก็เข้าไปซื้อได้นะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่มีอะไรเขาพูดกันข้างบนแต่มีเขาถ่ายกันอยู่
ใช่เขาถ่ายกันอยู่นะฮะ
แล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกองวันนี้พี่อัพ
พี่ต้องสวัสดีครับ
บรรยากาศในกองวันนี้เป็นไง
สนุกมากครับมีได้กินเค้กแซลมอนด้วย
ทีมงานมาให้เนาะ
เออ
แล้วก็มี KFC หลาย bucket เลย
ใช่มี สี่ bucket เลย
อร่อยมาก เป็นไงวันนี้หายเหนื่อยยังจากหลังจากอภินิหารมาได้เห็นรูปภาพได้เห็นคอมเมนต์รู้สึกไง
ดีใจมากครับดีใจมากดีใจมากได้อ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ ก็ ดีใจมากๆดีใจมากๆอยู่แล้วก็มีความสุขมากที่ ปีนี้ได้จัดขึ้นมาจริงๆหายเหนื่อยหายเหนื่อยแน่นอน แต่ตอนนี้หายใจไม่ออก อย่างรุนแรง
ฝุ่นเยอะ
สุด
และแกะของขวัญหมดยัง
ๆยังไม่หมดเลยครับเพราะว่าทำงานทุกวันเลยครับ
อ๋อโอเค กว่าจะแกะวันนั้นกว่าจะโอ้โหกว่าจะขนไป
กว่าจะขนไปหมดก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ส่งของขวัญกันเข้ามาด้วยขอบคุณมากจริงๆครับ ปีหน้าจัดอีกไหม แล้วแต่ทุกคน จัดงานปีใหม่ไหมยังไม่แน่ใจครับเพราะว่าตอนนี้ตารางยาวไปถึง29แล้วครับแล้วก็อาจจะมี <laughs> ค่อยๆกระเถิบต่อไปเรื่อยๆ พี่อัพพี่ชื่ออะไร
หมายถึงอะไร
ชื่ออัพครับ
เขาคิดว่ามีพี่ชายป่ะ หรือพี่แบบพี่
ปีหน้าตีหมูกระทะ รอเพลง
ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดแต่ฉันจะดูต่อไป
ปีนี้จะจัดต้นคริสต์มาสซะ ที่ออฟฟิศแล้วกัน
จัดต้นคริสต์มาสที่ออฟฟิศซะหน่อย
วันนี้แวะมาทักทายหาคิดถึง
ครับผม
เอาของมาโชว์แหละ
แล้วทักทายเอาของมาโชว์เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิด pre-order แล้ววันที่7นะฮะ
ต่างชาติก็ส่งได้หมดเนาะ
ครับผม international fans there will be international shipping for all the goods
ใครที่ไม่ได้ไปวันนั้นหรือแบบว่าอยากจะ สั่งซื้อ
who have missed the UPPINIHAAN fan meet. If you guys wanna purchase the photo books or the t-shirts or the calendar, you can do so in Thai Ticket Major websites.
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ
โอเคสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ It's all limited quantity. กินข้าวแล้วนะครับ
พี่อัพมีอะไรจะฝากจะบอกทุกคนไหมครับ
ก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับผมช่วงนี้แล้วก็ใกล้เทศกาลต่างๆนานาแล้วชอบมากธันวาเพราะมัน festive นะฮะ ก็ถ้าใครไปเที่ยวหรือใครไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราพบกัน ช่วงนี้เราก็ถ่ายกันยาวๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะครับผม พรุ่งนี้ก็มีงานก็ไปเจอกันได้รอบๆงานก็ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีก
แล้วเดี๋ยวว่างเราจะมาไลฟ์อีกนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปเตรียมตัวละ นะฮะ เดี๋ยวพี่เขาจะหาว่าเราขโมยกิฟกลับบ้านแล้ว ครับผม ไว้เจอกันนะครับทุกคน